สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะ FC ค่ะวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ทุกคนค่ะวัน พุธค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ 13 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 13 จะให้เด่น 9 และ 0 มา 3 8 6 9 7 เด่นมา 9 เข้าคู่ 97 นะคะ เลขเด่นประจำวันมาเลข 8 เนาะค่ะทุกคน รอบบ่ายนะคะ จะให้ 5 และ 2 มา 8 5 1 7 7 เด่นมา 5 แต่ว่าคู่ 5 1 ใจบริจับให้เนาะพี่น้อง ตัวเด่นหา 2 มาหา 1 ค่ะทุกคน <laughs> เอา เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายหลุดนะคะละบ่ายมาหลักร้อย เอาลุ้นต่อไปวันที่ 14 นะคะ ทุกคนก็ถ้าชอบก็ขอให้โชคดีนะคะ ทุกคนเฮงๆปังๆกันทุกคนที่ชอบนะคะสำหรับวันที่ 14 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้ 8 และ 1 มาดูความน่าจะเป็น 8998 8668 8448 8668 มาเลยด้วยพี่น้องมือว่านี่ผู้ใดบ่มักตัดออกได้นะคะ ทุกคนแต่เป็นคู่ตัวเด่นใจก็เลยจับให้เหมือนเดิม 8338 8778 นะคะสักครู่นะคะทุกคน 8558 1881 1991 1441 1661 1331 1771 ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะสีขาอยู่ที่ 9 และ 6 มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 9889 9119 9449 99 9559 97 79 69 96 68 86 61 16 64 46 67 76 65 56 นะคะ ประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่เด่นกันค่ะทุกคนค่ะ 8196 นะคะ 8998 8668 1881 1991 1661 เอาพี่น้องวงผิดอีกแล้ว 9 กับ 6 นะคะทุกคนค่ะ 9 ค่ะ 98 89 91 19 69 96 68 86 61 16 FC ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันทุกท่านค่ะ เลขเด่นประจำวันนะคะ อยู่ที่เลข 4 และ 9 เนาะพี่น้องวันพุธ วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ เลข 4 กับเลข 9 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า 8 และ 1 เด่นประจำวัน 4 และ 9 นะคะทุกคนเป็น 8448 8998 นะคะทุกท่านค่ะ ติดคู่ตัวเด่น 8998 นะคะ 1 ค่ะ 1441 1991 ติดคู่ตัวเด่น 1991 9 กับ 6 และ 4 กับ 9 เป็น 9449 9119 ติดคู่ตัวเด่น 9449 ติดเลขเด่นประจำวัน 4994 6446 6996 ติดคู่ตัวเด่น 6996 นะคะ FC ค่ะ เป็นจังใดแน่พี่น้อง มีคู่ใดมักบ่ค่ะ มักก็ตามต่อได้เด้อจ้าเด้อบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่าน สถิติมีเข้ามีหลุดบ่ได้เข้าทุกมื้อแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมื้อเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคๆมันๆสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ